ครม.ไฟเขียวซื้อเครื่องบินกริพเพนเรือดำน้ำตามที่กองทัพอากาศและกองทัพเรือเสนอ ด้านเท้งผู้นำฝ่ายค้านก็ไม่ขัด ปมซื้อกริพเพนเพิ่ม ยันพรรคประชาชนไม่ขวางการซื้ออาวุธที่จำเป็น เรื่องราวจะเป็นยังไงข่าวสดรีแคปจะเล่าให้ฟังค่ะ วันที่ ห้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในการจัดซื้อเครื่องบินกริพเพนหนึ่งฝูงบิน จำนวน สี่ เครื่อง พร้อมกับเรือดำน้ำตามที่กองทัพอากาศและกองทัพเรือเสนอค่ะโดยโครงการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่แบบกริพเพนรุ่น E และรุ่น F จากประเทศสวีเดน ระยะที่ หนึ่ง จำนวน สี่ เครื่อง มูลค่า หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านบาท ตามที่พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม นำเสนอตามความต้องการของกองทัพอากาศ หลังจัดทำรายละเอียดทุกขั้นตอนการจัดซื้อทั้ง สาม เฟสเสร็จก่อนหน้านี้วันที่ สี่ มิถุนายน พลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุล ผู้บัญชาการทหารอากาศได้บอกเอาไว้ว่า เครื่องบินขับไล่โจมตี เอฟ สิบหก ของไทย จะทยอยปลดประจำการในช่วงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด หลังจากที่ใช้งานมาแล้ว สามสิบเจ็ด ปี หากไม่ดำเนินการจัดหาเครื่องบินลำใหม่มาทดแทน จะกระทบต่อความพร้อมในการป้องกันประเทศ กองทัพอากาศจึงจำเป็นต้องหาเครื่องบินขับไล่มาทดแทนทั้งนี้รูปแบบการซื้อเครื่องบินเป็นการซื้อผ่านรัฐบาลสวีเดนหรือว่า จี ทู จี โครงการแบ่งเป็น สาม ระยะในกรอบระยะเวลา สิบ ปี ระยะที่ หนึ่ง จำนวน สี่ ลำมูลค่า หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านบาท จะส่งมอบภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วก็มีรายงานว่าผู้บัญชาการทหารอากาศเตรียมเดินทางไปลงนามสัญญาการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่กริพเพนฝูงใหม่จำนวน สี่ ลำในห้วงเดือน ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ค่ะด้านนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรก็บอกเอาไว้ว่าพรรคประชาชนไม่เคยต่อต้านการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีความจำเป็นแต่ต้องพิจารณาเป็นเรื่องต่อเรื่องชิ้นต่อชิ้นหากวันนี้ยังมีการเสนองบซื้อเรือดำน้ำที่อาจจะไม่ได้มีเครื่องยนต์มาด้วยอย่างปีที่ผ่านมาก็คงไม่มีเหตุผลอะไรที่สสจะผ่านงบประมาณแบบนี้ขอย้ำว่าต้องดูเหตุผลและความจำเป็นที่ผ่านมาอย่างเรือฟริเกตและกริพเพนเราก็สนับสนุนมาก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ปีงบประมาณก่อนๆดังนั้นไม่อยากให้มองว่าเรื่องนี้เป็นกระแสที่เกิดขึ้นจากภัยความมั่นคงของประเทศแล้วทำให้อยู่ดีๆสสพรรคประชาชนปรับหลักความคิดหันมาสนับสนุนสำหรับจุดยืนของพรรคต่อกองทัพทางผู้นำฝ่ายค้านบอกว่าเราพร้อมสนับสนุนการทำหน้าที่ของกองทัพในการปกป้องประเทศแต่เราไม่เห็นด้วยที่กองทัพจะไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองฉะนั้นเห็นด้วยกับการทำให้กองทัพทันสมัยขึ้นเพิ่มสวัสดิการทหารชั้นผู้น้อยรวมถึงอนุมัติงบประมาณการจัดซื้อจัดจ้างอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีความจำเป็นและตอบโจทย์ต่อยุคสมัยในปัจจุบันค่ะ แต่สิ่งที่นอกเหนือไปจากนี้ เช่นการที่กองทัพมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองระหว่างประเทศ ทางรัฐบาลอาจจะต้องปรับ ทำอย่างไรให้กองทัพอยู่ใต้รัฐบาลพลเรือน และทำให้รัฐบาลพลเรือนมีบทบาทนำ ข่าวสดรีแคปวันนี้สวัสดีค่ะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ